สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุไฟครับราศีเมษราศีสิงห์และชาวราศีธนูสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนรักของคุณจะพัฒนาอย่างไงต่อนะครับหรือจะไปต่อในรูปแบบความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนเรามาดูคำทำนายและสิ่งที่อยากจะบอกพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับสถานะและความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะครับเรามาดูคำทำนายครับผมจะเป็นทั้งหมดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับและความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูว่าพลังงานและสิ่งที่จะบอกนี้เองเนี่ยสำหรับสถานะ status นะครับและความรักที่ไม่ชัดเจนนี้รักของคุณจะพัฒนาต่อได้อย่างไรบ้างนะครับเป็นผลด้านอะไรมาดูคำทำนายครับลำดับแรกนะครับคือเรื่องของภาวะทางใจนะครับที่เป็นเรื่องของการไม่เปิดรับนะครับทุกกรณีเลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงนะครับถ้าพูดถึงชาวธาตุไฟแล้วเนี่ยจริงๆแล้วชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นชาวธาตุที่ต้องการความชัดเจนนะครับหรือความรักที่ชัดเจนแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยหัวข้อนี้มันคือเรื่องของความไม่ชัดเจนนะครับหรือภาวะความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าเหมาะสมกับดวงชะตาของชาวธาตุไฟไหมผมตอบเลยว่าไม่ได้เหมาะเลยนะครับจริงๆแล้วชาวธาตุไฟเนี่ยชอบความชัดเจนรักที่ชัดเจนรักที่เปิดเผยรักที่ไม่ต้องการการปกปิดนะครับรักที่ไม่ซ่อนเร้นนะครับแปลว่าความรักของคุณไม่เหมาะกับสถานะที่ไม่ชัดเจนทุกกรณีนะครับแปลว่า status ที่คลุมเครือรักที่คลุมเครือนะครับรักที่ไม่ชัดเจนนี้วันของการเลิกลาหรือวันของการจบลงมันใกล้จะเข้ามาถึงเรื่อยๆนะครับแปลว่าความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเองแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนยิ่งไม่ดีต่อความสัมพันธ์ระยะยาวครับลำดับที่สองรองถัดมานะครับคือเรื่องของการปกปิดนะครับหรือภาวะการซ่อนเร้นหรือในกรณีเองเนี่ยมันคือการทำให้เสียหรือการทำให้แย่ครับแปลว่าความรักที่อยู่บนพื้นฐานความไม่ชัดเจนนี้เขาคนนั้นอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้มีคนรักอยู่แล้วก็ได้ตัวคุณเองก็มีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ได้หรือมีแฟนอยู่แล้วก็ได้แบบนั้นนะครับเลยทำให้ภาวะความไม่ชัดเจนตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของความไม่ยั่งยืนอยู่แล้วเพราะไม่ได้เหมาะสมกับดวงชะตาที่เป็นรวมถึงตำแหน่งที่สองเองเนี่ยก็เด่นชัดมากว่ามันคือการทำให้เสียยิ่งคบกันยิ่งมีแต่เสียไปเรื่อยๆนะครับแบบนั้นแปลว่าในกรณีเดียวกันความไม่ชัดเจนไม่เหมาะกับชาวธาตุไฟทุกกรณีนะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับเด่นชัดเลยคือการจบลงนะครับอยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูเองแล้วเนี่ยหากคิดจะคบกับใครในฐานะความไม่ชัดเจนอย่าตั้งความหวังเมื่อตั้งความหวังแล้วเห็นปลายทางสำหรับการจบลงอย่างแน่นอนเพราะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหาและไม่เหมาะสมกับดวงชะตาด้วยนะครับก็ต้องบอกชาวธาตุไฟว่าณเวลานี้หากชาวธาตุไฟมีเรื่องของอ่าแฟนที่ไม่ชัดเจน สถานะที่ไม่ชัดเจน รักที่ไม่ชัดเจนนะครับ หรือคู่ครองที่ไม่ชัดเจน ผมบอกเลยว่าภาวะความสัมพันธ์มันจะเหนื่อยหนักไปเรื่อยๆ มันคือชนวนและจุดเริ่มต้นของจุดจบณเวลาเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่รอดนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะทิ้งปัญหาไว้ให้แก่กันนะครับ รวมถึงชาวธาตุไฟเองแล้วไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่เริ่มนะครับ ผมก็ต้องตอบเลยว่าเมื่อไม่ถูกจริตกับเรื่องอะไรนะครับ หรือไม่ถูกใจกับเรื่องอะไรแล้วเนี่ย การฝืนตัวเองเพื่อไปต่อกับเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยแน่นอนปลายทางของการจบลงมันมาจ่อรออยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับสถานะและความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ การไปต่อจะเป็นอย่างไร ผมตอบเลยว่ามันเห็นปลายทางสำหรับจุดจบอยู่แล้วสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูครับ